สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะส่ง4ใบ ใบนี้196ฟองฟักไข่ไก่นะคะ ใบนี้เป็นของพี่ศักดา จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นเครื่องควบคุม ZL 7801A นะคะ มอเตอร์ก้อนใหญ่นะคะ ตัวนี้ฟักได้4ชั้นมีถาดเกิด1ชั้นนะคะ ระบบพ่นหมอกอัตโนมัตินะคะ ใบนี้เป็นของ พี่กนกวัน90ฟองฟักไข่เป็ดนะคะ ถาดจะเป็นสีดำนะคะฟักไข่เป็ด ควบคุมเหมือนกันนะคะ ระบบเหมือนกันเลย นี่ช่างเพชรกำลังห่อนะคะ แล้วก็ใบนี้ เป็นของ แม่นุ่ม จังหวัด นครราชสีมานะคะ อันนี้จะส่งตู้ทึบนะคะ ใบนี้ฟักไข่เป็ด504ฟองนะคะ ตัวนี้เป็นตู้เกิดนะคะ นี่ก็จะส่งวันนี้นะคะ อันนี้เด็กๆกำลังทำถาดฟักไข่เป็ดนะคะ ของ ตู้ใบใหญ่ ใบนี้นะคะ ใบนี้ไป กาฬสินธุ์นะคะ ของพี่อะไรนะป๊า
ไม่รู้เธอ
จำไม่ได้ <laughs> ใบนี้ฟักไข่เป็ดได้ 1,000 บวกนะคะ เขาก็จะเป็นพัดลมตัวใหญ่2ตัวเลยนะคะ มอเตอร์ก้อนใหญ่ลิมิตตัวใหญ่นะคะ อันนี้เป็นแผงตะแกรงสำหรับฟักไข่เป็ด นี่แล้วก็ตู้เกิดลูกน้องกำลังจะทำขึ้นมานะคะ สินค้า เราผลิตที่ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ผลิตโดยบริษัท ตราเพชรอุตสาหกรรมการผลิตจำกัดนะคะ มีหลายขนาดเลยนะคะฟักไข่ไก่เป็ดนกกระทา ห่านนะคะ ท่านใดที่ สนใจสั่งซื้อสั่งผลิตไปได้นะคะ หรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0824284428 ก่อนได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ